ผ้าถุงผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองนะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ตัดเป็นนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่นะคะ สั่งตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ และติดซิปข้างใส่ง่ายใส่สบายนะคะ คุณลูกค้านะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ นี่เลยค่ะ คุณลูกค้าคะชุดไทยนะคะ ผ้าไทยผ้าไหมสวยๆนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้านะคะสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ เหมือนคุณพี่จันตรีนะคะ อยู่อำเภอบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะ คุณพี่นะคะสั่งไซส์นะเอว38นะคะสะโพก44 ความยาวผ้าถุงอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาได้เลยจากคุณลูกค้าขานี่เลยค่ะเอว38นะคะ คุณลูกค้าขาสะโพกนะคะ ก็ส่วนที่กว้างที่สุดนะคะ อยู่ที่ 44 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าขาความยาวผ้าถุงเนาะความยาวผ้าถุงนะคะ ความยาวสุดผ้านะคะ ที่ตัดได้ก็จะอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ ก็จะเท่ากับที่นุ่มใส่นะคะวันนุ่มนะคะ นุ่มสูง 160เซนติเมตรนุ่มสูง 160เซนติเมตรนะคะผ้าถุงผืนนี้นะคะ ความยาวอยู่ที่ 37 นิ้วนะคะ ใส่ออกมาก็จะแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาประมาณนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะ อันนี้คือแบบของนุ่มแบบถึงตะตุ่มเลยนะคะ คุณลูกค้าเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าคะสั่งตัดผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าคะสั่งตัดผ้าถุงผ้าไหมลายโคมไฟสีเหลืองทองนี้นะคะ ราคาผืนละ 1,600 บาท คุณลูกค้าคะแล้วก็เสื้อนะคะ วันนี้นะคะ สวมใส่นะคะ เสื้อนะคะ สีเหลืองทองเป็นเข้าเซตกันแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะเข้าเซตกันเลยนะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้าขาสีเหลืองทองสวยๆนะคะสำหรับเสื้อนะคะ วันนี้นะคะ สวมใส่เป็นคอห้าเหลี่ยม แขนยาว 21 นิ้วนะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ เสื้อนะคะจากปกติ 1,590 บาทนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษให้ยาวๆเลย เหลือเพียงแค่ 1,390 บาท เหลือเพียงแค่ 1,390 บาท คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าใส่อกเท่าไหร่คุณลูกค้าก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงนะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้เลือกตัดนะคะ คุณพี่จันตรีนะ เลือกตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิด ผ้าถุงป้ายเปิดลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าคะถ้าที่นุ่มใส่จะเป็นผ้าถุงป้ายปิด ผ้าถุงป้ายปิดจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ เวลามองข้างๆเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดเห็นไหมมันจะมีแบบ มีผ้านะคะ อยู่ด้านในทั้งหมด เรียกว่าผ้าถุงป้ายปิดนะคะ ผ้าถุงป้ายปิดนะคะ แต่ติดซิปข้างเหมือนกันนะคะ คุณลูกค้าคะผ้าถุงสำเร็จจะมี2รุ่น ผ้าถุงสำเร็จจะมี2รุ่นจะเป็นผ้าถุงนะคะ ป้ายปิดนะคะ ป้ายปิดติดซิปข้างกับผ้าถุงนะคะ ป้ายเปิดคุณลูกค้าขาผ้าถุงป้ายเปิดนะคะ ผ้าถุงป้ายเปิดแล้วก็นำมาติดซิปข้างค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะสำหรับนะคะผ้าถุงของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะ รวมไปถึงสามารถเลือกสีผ้าได้เองด้วยนะคะ เลือกสีผ้าได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเพราะว่าผ้าไหมลายโคมไฟนะคะ มีผ้าให้ชมให้ช็อปเยอะมากๆเดี๋ยวนุ่มพาดูพาชมนะคะ ว่ามีสีอะไรอีกบ้าง มีสีอะไรอีกบ้างนะคะ ให้พี่ๆนะคะ ได้เลือกนะคะ เลือกผ้าแล้วก็สั่งตัด รวมไปถึงคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าทราบนะคะ รายละเอียดนะของรูปร่างของเรานะคะ คุณลูกค้าขาอย่างเช่นนุ่มเนี่ยนุ่มมาใส่เอว30สะโพก40 ความยาวผ้าถุงอยู่ที่37นะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะ คุณลูกค้าเคยตัดเคยใส่ความ ผ้าถุงนะคะที่สำหรับใส่ตอนนี้คือแบบว่าใส่พอดีใส่พอดีใส่สวยคุณลูกค้าวัดมาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาวัดมาได้เลยนะคะคุณลูกค้านะคุณลูกค้าใส่ไซส์ไหนคุณลูกค้าให้นุ่มตัดให้นะ ให้นุ่มตัดให้ได้เลยนะคะพี่ๆค่ะอยากตัดให้นะคะ มีผ้าให้เลือกด้วยโอเคนะมีผ้าให้เลือกด้วยสีน้ำตาลจ้ะพี่สีน้ำตาลนะคะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สีน้ำตาลค่ะ รับสีน้ำตาลค่ะ ราคาค่าผ้านะคะ รับเฉพาะผ้าไปตัดเองได้ไหมรับเฉพาะผ้าไปตัดเองได้ไหมได้เลยจ้ะพี่จ๋าผืนนี้สีน้ำตาลราคาผืนละ 1,000 บาทราคาผืนละ 1,000 บาทคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อได้เลยทางร้านบริการจัดส่งฟรีทางร้านบริการจัดส่งฟรีนะคะแล้วก็เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มคุณลูกค้าค่ะและที่สำคัญช่วงนี้นะคะนี่เลยค่ะต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ต้อนรับเทศกาลสงกรานต์แถมฟรีนะคะผ้าพันคอขาวม้า1ผืนแถมฟรีผ้าพันคอขาวม้าสวยๆ1ผืนสวยๆแบบนี้เลยคุณลูกค้าขาใส่ได้สวยๆแบบนี้เลยค่ะผ้าพันคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคลนสวยๆค่ะแถมให้ฟรีเตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะคะคุณลูกค้าขาซื้อ1แถม1ให้แบบนี้เลยนะในราคา 1,000 บาทในราคาผืนละ 1,000 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะคุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาทนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยจ้ะอันนี้สีเหลืองทอง <laughs> ที่เนี่ยค่ะที่คุณพี่จันตีเลือกตัดนะคะรวมไปถึงนะคะที่นุ่มนะคะนำมาตัดเป็นชุดไทยสวยๆแบบนี้ด้วยชุดผ้าไหมสวยๆชุดทั้งชุดเลยราคา 2,900 บาทถ้าคุณลูกค้ารับสบายด้วยคุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้เลยนะถ้ารับสบายนะคะบวกเพิ่มนะคะก็จะเป็นเซตละ 3,300 บาทนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าสั่งซื้อเฉพาะสบายผ้าไหมราคา 490 บาทคุณลูกค้าก็แจ้งสีเข้ามาได้เลยตามสีผ้าอันนี้ได้เลยนะคะอันนี้สีเหลืองทองสีเหลืองทองค่ะคุณลูกค้าขารับสีเหลืองทองนะคะเลือกสีเหลืองทองเลือกสีเหลืองทองนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าออกแบบได้ตามใจเลยนะถ้าแบบนะคะ มีแบบสวยๆมีช่างนะคะมีช่างตัดคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าไปได้เลยนะผ้าดีมากคุณลูกค้าขาผ้านุ่มผิวสุดๆนะคะคุณลูกค้าขาซื้อ1แถม1ให้เหมือนเดิมซื้อ1แถม1ให้เหมือนเดิมค่ะซื้อผ้านะคะผ้าไหมสวยๆลายโคมไฟนะคะนุ่มแถมนี่เลยผ้าเป็นคอขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนนะนุ่มผิวมากๆค่ะคุณลูกค้าขาสีต่อไปค่ะสีส้มสีส้มอิฐค่ะ สีส้มอิฐนะคะสีส้มเข้มๆนิดนึงคุณลูกค้าขาสวยพรีเมียมมากๆสีส้มอิฐสีส้มเข้มสวยๆค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ1ผืน 1,000 บาทนะคะนี่เลยแถมผ้าพันคอขาวม้าให้1ผืนมูลค่า100บาทคุณลูกค้าค่ะมูลค่า100บาทบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มถ้าคุณลูกค้าสะดวกโอนคุณลูกค้าแจ้งได้เลยนะเดี๋ยวทางร้านมีส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะคุณลูกค้านะนี่เลยค่ะ ต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีม่วงจ้ะ รับสีม่วงค่ะคุณลูกค้าขาสีม่วงสวยๆสีม่วงสวยๆค่ะคุณลูกค้าขามีเสื้อเฉดสีม่วงอยู่นะคะมีเสื้อเฉดสีม่วงอยู่นะจะนำไปตัดผ้าถุงนะจะได้แบบไปแมทกับเสื้อเนาะหรือว่าจะไปใส่กับเสื้อสีขาวนี่คุณลูกค้าเลือกได้เลยอยู่ที่ว่าชอบนะคะผ้าสีไหนนะคะคุณลูกค้านะผืนนี้สีม่วงซื้อ1แถม1ให้เลยผืนนี้สีม่วงซื้อ1แถม1ให้เลยค่ะ 1,000 บาท 1,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า <laughs> ต่อไปค่ะคุณลูกค้าขาสีแดงค่ะ รับสีแดงไปตัดหน่อยนะ รับสีแดงนะคะ คุณลูกค้าขา รับสีแดงไปตัดนะคะ คุณลูกค้าขาสวยมากๆเห็นไหมคะพรีเมียมสุดๆนะคะ สดชื่นสดใสมากๆคุณลูกค้าขาสีแดงสวยๆจ้ะ รับสีแดงไปตัดนะคะ คุณลูกค้าขาราคาผืนละ 1,000 บาท ราคาผืนละ 1,000 บาท ถ้าให้ทางร้านตัดให้ราคา 1,600 บาท มีโอนมัดจำ1,000 บาท และอีก 600 บาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟด้วยผ้าพันคอขาวม้า1ผืนนะคะ คุณลูกค้านะคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจ๊ะรวมไปถึงนี่เลยค่ะมีสีเขียวด้วยนะ คุณลูกค้าที่ชื่นชอบสีเขียว คุณลูกค้าที่ชื่นชอบสีเขียว คุณลูกค้าขามีแล้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสวยๆแบบนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะพี่ 1,000 บาทจ้า สีเขียวนะคะ ผ้าไหมนะคะ ผ้าไหมลายโคมไฟสีเขียว ผ้าไหมลายโคมไฟสีเขียวนะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ ซื้อ1ผืนแบบนี้นะคะนุ่มแถมให้เลยนะคะ ผ้าพันคอขาวม้า1ผืนนะคะ มูลค่า100 บาทแถมให้ฟรีทันที แถมให้ฟรีทันทีนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ต่อไปสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปสีน้ำเงินสวยๆค่ะเห็นไหมสดใสมากๆคุณลูกค้าขาสีน้ำเงินสวยมากๆนำไปสวมใส่กับเสื้อสีน้ำเงิน เสื้อสีขาวเสื้อลูกไม้เสื้อผ้าไหมเสื้อผ้าฝ้ายใส่ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาผ้านี้นุ่มผิวสุดๆคุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอเป็นงานผ้าไหมทอเครื่องสีตะกอทอลายดอกแก้วเล็กๆสวยๆนะคะ แบบนี้ให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะ คุณลูกค้าเนาะคุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ โทรเข้ามาที่เบอร์ 0890416008 0890416008 ได้เลยจ้าสีชมพูบานเย็นค่ะ รับสีชมพูบานเย็นนะคะ คุณลูกค้าคะรับสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลย รับสั่งซื้อผ้าไปตัดเองได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะชื่นชอบนะคะผืนไหนสีไหนก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมด้วยจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วก็ที่สำคัญก็มีของขวัญของฝากมอบไปด้วยนะคะ รวมไปถึงนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่จันตรีนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ อยู่อำเภอบางเลนนะคะ จังหวัดนครปฐมขอบพระคุณนะคะ พี่ขาเดี๋ยววันนี้จัดส่งให้ เดี๋ยววันนี้ต้องจัดส่งให้นะจ๊ะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะเดี๋ยวมีของแถมของที่ระลึกมอบไปให้ด้วยนะคะ พี่ขาขอบพระคุณมากๆเลยนะ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนขอบพระคุณทุกการติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรีวิวต่อไปจะเป็นคุณลูกค้าท่านไหนอยู่จังหวัดอะไร ฝากดูฝากชมด้วยนะคะ พี่ๆขาวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ